สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาเฮ็ดปลาช่อนลุยสวนเด้อจ้า ปลาช่อนจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็บั้งเนื้อปลาให้ลึกจนถึงก้างปลาจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายอ้อยก็จะเอาแป้งทอดกรอบจ้า มาทาให้ทั่วตัวปลา ทาเล็กน้อยจ้า เสร็จแล้วยายอ้อยก็จะเอาไปทอด เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาปลาช่อนลงไปทอดเลยจ้า ยายอ้อยเอากระทะใส่น้ำมันตั้งไฟรอไว้ก่อนหน้านี้แล้วจ้า เอาปลาลงทอดเลย เราก็จะทอดจนกว่าว่าปลาเราสุกจ้า ทอดปลามาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็จะมากลับปลาจ้า หลังจากเรากลับปลาสองรอบแล้ว ปลาเราก็เริ่มสุกแหน่แล้วจ้า แต่ยายอ้อยก็จะกลับอีกรอบหนึ่งจ้า ปลาทอดเราก็สุกเหลืองกรอบแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้เย็น ปลาเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เรามาเบิ่งส่วนผสมน้ำยำปลาช่อนลุยสวนกันเลยจ้า น้ำพริกเผาจ้า น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ชูรส บักม่วงเปรี้ยว ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ บักนาว พริกแดงจินดา ใบสะระแหน่ หอมแดง ขิงอ่อนจ้า น้ำบักนาว เม็ดบักม่วงหิมพานต์จ้า เสร็จแล้วเรามาปรุงน้ำยำปลาช่อนลุยสวนกันเลยจ้า ใส่น้ำพริกเผาลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำบักนาว ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บจ้า เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันกับน้ำพริกเผาก่อนจ้า คนน้ำตาลปี๊บละลายแล้ว ใส่ชูรสจ้า ตามด้วยหอมแดง ขิงซอย ตะไคร้ พริกแดงซอย ใบมะกรูด บักนาวหั่นซีกจ้า สุดท้ายใส่บักม่วงเปรี้ยวจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน รสชาติของเครื่องยำปลาช่อนลุยสวน ออกเปรี้ยวหวานจ้า เค็มนิดๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอาเครื่องยำมาราดใส่ตัวปลาจ้า เครื่องยำเราก็จะแห้งไปหน่อยหนึ่ง ราดลงไปให้หมดเลย ราดน้ำยำใส่ตัวปลาเสร็จแล้ว ใส่ใบสะระแหน่จ้า สุดท้ายก็โรยเม็ดบักม่วงหิมพานต์จ้า ปลาช่อนลุยสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูอาหารปลาช่อนลุยสวน มีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลาย กินเป็นกับข้าวหรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม